ครับผมเราจะ โรยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
ขมิ้นชัน
ผงนัว โอ้ขมิ้นชันนึกว่า บ้านสวนฮกพรอยู่อุดรธานีบ้านสวนฮกพรมีแต่ของดีๆบ้านสวนฮกพรเริ่มมาใหม่กี่ปีสร้างอาหารอินทรีย์ให้กับชุมชน บ้านสวนฮกพรบ้านสวนฮกพรบ้านสวนฮกพร พร้อมจะแบ่งปัน ครับเนื่องจากผมไม่มีน้ำยานะครับแล้วก็ใครไม่มีน้ำยาครับมาทางนี้นะครับเราจะทำน้ำยาด้วยกันนะครับ มีอะไรบ้างครับส่วนผสมของน้ำยามีอะไรบ้างอุปกรณ์ของน้ำยาครับ
มีเกลือ
เกลือ
เกลือดีนะคะ3 ขีดนะคะเราจะอันดับแรกละลายเกลือ กับน้ำ1 ลิตรนะคะ
น้ำ1 ลิตรนะครับ เกลือ3 ขีด ตอนนี้ก็มนุษย์คนๆเข้าหากันนะครับ นี่แหละครับ กว่าจะเป็นคนนะครับ กว่าจะเป็นน้ำยานะครับต้องใช้เวลานะครับ
น้ำยาอะไรคะ
น้ำยาอะไรครับเป็นน้ำยา
วันนี้ทำน้ำยาล้างจาน
ล้างจานนะครับน้ำยาล้างจานนะฮะสูตรสมุนไพรสูตรบ้านสวนฮกพรนะครับ ยังไงต่อนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับ
มี N70 1 กิโล
N70 นะครับ
เป็นหัวเชื้อ
ครับผมตอนนี้ก็เข้าสู่กระบวนการ ขั้นต่อไปในการคนนะครับ
ค่ะ ตอนนี้ N70 เริ่มที่จะเป็นสีขุ่นๆแล้วนะคะอย่างนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเติมน้ำเกลือที่เราละลายไว้ได้เลยนะคะ
เทลงไปครับ
ค่อยๆนะคะ ค่อยๆเทลงไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็ จะคน นะคะค่อยๆคนนะคะขั้นตอนนี้เพราะถ้าเราคนแรงมากเกินไปนะคะ มันจะเกิดฟองนะคะจะมีฟองเยอะมากเลยตอนท้ายนะคะ ตอนที่เราขั้นตอนเราจะเสร็จเพราะฉะนั้น ต้องใจเย็นๆนิดนึง เราก็จะทำอย่างนี้วนไปเรื่อยๆนะคะ วนไปเรื่อยๆนะคะประมาณสัก 4 รอบนะคะ เติมน้ำเกลือ ผสมกับN70 นะคะ แล้วก็คน ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เหมือนครีมเลยนะ เหมือนเราตีครีมนะคะ เริ่มแล้วนะคะ เริ่มจะหนืดๆมาเรื่อยๆ
เริ่มแล้วใช่ไหมครับ เริ่มแล้วครับเริ่มจะเหนื่อยแล้วครับคนไปคนมาเริ่มแล้วครับ
เริ่มจะเมื่อยมือ
แล้วก็แซวกันเล่นนะครับ สนุกสนานนะครับเราสนุกสนานแล้วก็มีสาระไปด้วยในเวลาเดียวกันนะครับ ครับต่อไปจะเป็นการเติม น้ำสมุนไพรนะครับ คือมันเป็นน้ำมะนาวนี่ครับมะนาวมะกรูดที่เราหมักไว้เป็นเวลายาวนาน โอ้ลิ้นพันแล้วครับตอนนี้ เมาครับเมาน้ำมะนาวครับ <laughs> หอมครับ
น้ำหมักนะคะ เราหมักไว้ อันนี้หมักไว้ประมาณ1 ปีกว่าๆนะคะ หมักไว้แต่ปีที่แล้ว พอดีมีมะนาวกับ มะกรูดเยอะนะคะ
ตอนนี้เริ่มจะเป็นคนเอเชียแล้วครับเริ่มเปลี่ยนสีแล้วครับ จากขาวเหมือนฝรั่ง ก็จะเป็นเหมือนคนเอเชียแล้วครับเริ่มเปลี่ยนสีนิดๆแล้วตอนนี้
มันก็จะแยกชั้นอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะ น้ำหมักเรามีเยอะ เราอยากจะใส่เยอะก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ มันเริ่มจะเปลี่ยนสีแล้วนะคะ กลับมาเป็นสีเป็นแบบเนื้อเดียวกันนะคะ ถ้าเราไม่ผสมเกลือไปก่อนนะคะ เราจะมาใส่น้ำสมุนไพรต่างๆ มันจะแยกชั้นกันนะคะ เพราะเกลือมันเป็นตัวกลางนะคะ ช่วยในการที่จะผนึก พวกนี้ให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะ เริ่มหนืดอีกแล้วนะคะก็เติมแล้วเราก็เติมน้ำสมุนไพรไปเรื่อยๆ วันนี้เรามีน้ำสมุนไพรอยู่2 ชนิดนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยนะคะ
เป็นน้ำหมักสมุนไพรตัวนี้เป็นมะเฟืองครับมะเฟือง
มะเฟือง
กลิ่นดีครับกลิ่นดีมะเฟืองครับ
หอมชื่นใจ
ช่วยอะไรบ้างครับมะเฟืองครับ
คือสมุนไพรที่เป็นรสเปรี้ยวมันจะช่วยในการขจัดคราบนะคะ
อ่าฮะ
แล้วก็ถ้าเป็นน้ำหมักนะคะ ถ้าเราทำเป็นน้ำหมักยิ่งดีเลยค่ะ เพราะว่ามันจะบำรุงผิวเราด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยขจัดเซลล์ผิวที่มันตาย หมายว่าเราล้างมือเราล้าง จานชาม แล้วเราก็ยังได้รับอานิสงส์เนาะ อานิสงส์จากการล้างถ้วยชามนะ
ครับผมเราจะ โรยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
ขมิ้นชัน
ผงนัว โอ้ขมิ้นชันนึกว่าผงนัวนะครับ
เพิ่มสีสันนะคะ ให้มันเหลืองๆแค่นั้นเองนะคะ
มือก็จะลื่นๆนะครับมือก็จะสะอาดนะครับ บำรุงมือด้วยใช่ไหมครับตัวนี้ครับ
ใช่ค่ะ คือมันก็จะช่วยในเรื่องของ ขมิ้นชันนี้นะสมานแผลอะไรต่างๆได้ด้วยนะ คือเราผิวเราก็จะไม่ลอกไม่ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเติมน้ำ สะอาดนะคะ ลงไปทีละ 2 ลิตรนะคะ เราเตรียมน้ำสะอาดไว้ 10-15 ลิตรได้เลยนะคะ เพราะรวมๆกันพร้อมกับน้ำสมุนไพรทั้ง น้ำเปล่าแล้วมันจะได้ประมาณสัก20แต่บางคนก็ชอบไม่ชอบ เหลวเกินไปก็จะอยู่ประมาณสัก15 16หรือ18ลิตรนะคะ ที่เราจะได้
แล้ว เราก็คนไปเรื่อยๆนะครับ ดูแล้วเหมือนกับไข่เจียวใช่ไหมครับเหลืองๆ หรือบางครั้งคล้ายๆกับของหวานนะครับของหวานฟักทองนะฮะน้ำของหวานฟักทองเป็นอย่างนี้แหละฮะ ออกเหลืองๆใสๆ
ค่ะกำลังจะเริ่มหนืดๆแล้วค่ะ เพราะว่ามันกำลังจะเข้มข้นแล้วมัน จะแตกตัวฟูขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ถ้าเราคน ให้มันละเอียด ให้มันแตกตัวได้ตั้งแต่เริ่มแรก มันก็จะได้เยอะค่ะ
เราก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เติมน้ำแล้วก็คนไปเรื่อยๆจนกว่าจะ ได้ใช่ไหมครับจนกว่าจะได้เท่ากับ
จนกว่า
ลิตรจำนวนลิตรที่เราต้องการ
เรา ใช่ตามที่เราต้องการเราก็อาจจะดูความเข้มข้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับเราจะคนไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ครับผมเพื่อชีวิตจะมีรสชาตินะครับเราต้องเติมความเข้มข้นให้กับ น้ำยาคือเกลือครับ
Oh yeah.
ใช้แบบเป็นเม็ดนะคะ
เกลือนะฮะ
เมื่อมันผสมแล้ว อันนี้คือแล้วเหลือไว้รอปิดท้ายด้วยนะคะ นี่ค่ะ
ยังเหลืออยู่นะฮะ
ไม่ใช่ใส่ให้หมดนะคะ เกลือล็อตหลังก็คือ3ขีดเหมือนกันนะคะ ใส่ลงไป ไว้เพื่อที่จะเพิ่มความหนืดคือจะเพิ่มให้มัน ได้ปริมาณเพิ่มขึ้นเยอะๆได้ค่ะ ตัวเกลือก็จะช่วยให้มัน เป็นเหมือนผงข้นค่ะ ทำให้เข้มข้นขึ้นนะคะ ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราเทเกลือนะ แล้วก็น้ำเปล่าที่ เราคิดว่าเพียงพอแล้วนะคะ ลงไปให้หมดนะคะ
ลงทุนแค่100 บาทใช้ได้เกือบปีนะครับ คุ้มค่านะครับคุ้มค่าคุ้มราคาครับ ในช่วงวิกฤตโควิดอย่างนี้ครับน่าทำนะครับพี่น้อง ครับผม ขั้นตอนสุดท้ายและท้ายสุดจริงๆนะครับก็คือเราจะกรองนะครับเราดูที่ขวดก่อนนะฮะขวดเรานี่จะเป็นขวดที่เหลือใช้แล้วนะครับ ขวดรีไซเคิลนะครับ แล้วก็กรอกลงไปนะครับ เราจะประยุกต์ประหยัดประโยชน์นะครับ หลังจากนั้นแล้ว เราก็จะดูนะครับดูน้ำนะครับ น้ำสีสวยครับสังเกตดูไหมครับสีน้ำใสสวยด้วยนะครับ สวยจากขมิ้นนะครับขมิ้นชันเนี่ยทำให้สีสวยนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ดีครับ เป็นธรรมชาตินะครับ ทำน้ำยาล้างจานใช้ง่ายๆ เราทำได้คุณก็ทำได้ครับ ถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ กรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อๆไปนะครับ ขอขอบคุณมากครับ